มันต้องมีตังค์เยอะกว่านี้พี่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
เปลี่ยนใช่ปะ
เนี่ยชุดเนี่ยตรงสีเหลือง
โอเค
พี่ปูแล้วพี่สั่ง
เออ
สั่งสั่ง
flashlight มา
เพื่ออะไรวะเนี่ย
สั่งสั่ง flashlight กับพัวแล้วรอ
แค่ไหน โอเค
ของมันลงลงไหนอะ
เพื่ออะไรวะ
ของลงไหนอะพี่
ลงในแถวนี้แหละ
เอาพี่ซุงไปก่อนเลยก็ได้พี่ซุงกับพี่บุ้มไปก่อนเลยก็ได้พี่
ในแถวย่านเนี่ย แป้งไหนวะไอ้บูมจำไม่ได้เนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ตรงมาทางนี้
นี่
ขวานิดนึงปะ ขวานิดนึงพี่ <coughs> แทนจะถือพั่วไหม แทน
ไม่ไม่ผมไปฉายเองดีกว่า
<laughs>
ของมันเคยอะพี่
พี่ใช้จนเป็นพวก slayer แล้วนะ <coughs> พี่ฆ่ามาหลายตัวแล้วรู้ป่ะ พี่เคยฆ่าหมาแล้วนะฮะโอ้มันมันพังแล้ววะ
อ่ะนี่เขาทำพังอีกแล้วเหรอ
แม่งอ่อนแอมากเลย
พี่แล้ว แล้วทำไมพี่ทำพังกันอีกแล้วเนี่ย
แต่ว่ามีรังผึ้งอ่ะ ไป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 เข้าข้างในกันดีกว่า ไม่น่ารอดนะรังผึ้งเราเก็บไปเนี่ย น่าจะต้องไตกีฬาแบบว่า
แต่ยี่เหรอ
มีแบบว่าเออวิ่งผลัดอ่ะเออน่าจะต้องวิ่งผลัดอ่ะถึงจะรอด
ต้อง ต้องมีคนต้องมีไม้ตอกใช่ไหม
คิดว่านะ
เฮ้ยมีของแล้วเออ
แล้วทางไม่มีเหรอ
ทางอยู่ข้างบนพี่
เออเจอประตูล็อกบอกพี่นะพี่มีกุญแจ
เฮ้ยมีของ ของใหญ่ด้วย ไปวางข้างนอกก่อน
ไอ้พี่ภู เอาใครอะ
ฮะเอาไปก่อนก็ได้
พี่ภูไป แยกกันสองทีม
ตอนที่พี่โดนไอ้ไอ้ตัวรัดหัวตัวพี่มันจะทิ้ง มันจะทิ้งไอ้นี่นะ เอาไหมพี่ไอ้มันมันจะทิ้งของแทนแทนต้องเก็บพั่วแล้วตีต่อเลยนะคืออย่าไปกลัวนะ
จริงไง อ๋อโอเค โอ้ของใหญ่อีกแล้วพี่ภู
เฮ้ยซุงไปไหนวะ
เสียงกูเสียงเฮียอะไรวะดังมากแทนข้างหลังเราอะ มันได้ทางขวาแทนอะเสียงเฮียอะไรวะพี่บูม พี่บูมมันนี่หน่อย
อยู่นี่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 
สักกันสักกันเอาสักกันมา
ไหนไหน
สับกัน
ดวนดวนดวนสักกัน
ตัวอะไร
มานี่เร็วไม่รู้พี่แต่เสียงมันเดินดังมาก
เฮ้ยเห็นตัวมาแล้วเห็นตัวมาแล้วข้างหน้า ไฟฉายซอง
ตัวอะไร
ไม่รู้
ไหนวะ
อ๋อแมลงแมลง
ยิงเลยพี่ยิงยิงแม่งเลยพี่
ตีมันตีมันตีมัน ตีมันตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้ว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 จบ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 
เอ้ย ไอ้เหี้ยโดนตีทีนึงไอ้เหี้ยเอ้ยแดงเลยไอ้เปรต
ตีกันเองไงดิ
มีใครมีกุญแจปะ
เฮ้ยทางนี้มีทางไปอีกนะ
มีใครมีกุญแจไหม
อาซุงไม่เหรอซุงมีกุญแจดิ
กุญแจเปิดข้างหน้าเนี่ยพี่
อาซุงไปไหนอาซุงกุญแจ
ไหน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 
ไหนวะกูเบรกไหนวะ
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่พี่ไม่ไม่ไม่ข้างล่าง
นี่นี่นี่ตรงทางนี้ทางนี้
เรามาจากทางไหนทางขวาใช่ไหม
โอเคใช่เรามาทางขวา
ใช่พี่ทางขวา
เฮ้ยระวังตกนะ
เหมือนข้างหน้าไม่มีอะไรเลยพี่ภู
มันเป็นประตูปะมีไหม
ไม่นะ
อย่างเงี้ยที่
ไม่มีประตูอะไรเลย
เอ้าเปิดด้วยอะไรมาเนี่ย
เอาเปิดมาเนี่ย
โดนหลอก
ไอไอเมื่อกี้ทางทางเราใกล้ๆอ่ะมันมีห้องเซิร์ฟเวอร์เข้าไปแล้วมันมีห้องห้องไปต่อนะเว้ยจริงเราไม่ต้องมาไกลขนาดนี้ก็ได้นะ
ไปกลับกลับงั้นกลับ
ทางนี้เหรอ
กลับเลยกลับเลยกลับเลยไม่ใช่กลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ข้างหลัง
ผมแค่จะไปดูนิดเดียวว่ามีอะไรหรือเปล่าเผื่อมีของ
เนี่ยหรือ หรือเราจะไปทางขวานี่ก็เลยก็ได้ทางขวานี่ก็มีทางไปเนี่ย
ระเบิดแฟลชอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อทางนี้เรายังไม่ได้ไป
อยู่กับพี่
อยู่อยู่ที่เรือ
ว่าทางตันทางตันไอ้เหี้ย
เอาเอามาแล้วเหรอ
ไม่ได้โรเบแฟตมาอีกอันหนึ่งพี่ ดี ไอ วาย ไม่รู้มันดีจริงด้วยยังไม่กล้าใช้เลย อันนี้ทางออกอยู่ไหนเนี่ยข้างล่างเนี้ย
เนี่ยข้างล่างข้างล่าง
ไม่ไม่ไป
เดี๋ยวเอาของไปวางแล้วค่อยเข้า
อ่ะพี่ภูเขาเอาของไปวางเฉย
ของหนักสามชิ้นแล้วเนี่ยข้างนอกอ่ะ
เอาไงกลับเลยไหมล่ะ
ยังก็ได้พี่ดูอีกหน่อย ในตัวมีของเล็กกันบ้างไหมอ่ะ
ของเบาของเบา
พี่เก็บได้อีกชิ้นหนึ่งอะ
แบ่งก็ได้นะเดี๋ยวหนัก
ทางนี้ตันทางนี้ตันทางนี้ตัน
นี่ไม่มีไม่มีเลย
ไปทางนึง
มีของมีของมีของ
ยังไม่ได้หยิบ
อู้ อ่าพี่เต็มนะมือพี่เต็มนะมือพี่เต็มเนาะ
อุ้ยเยอะ
กลับเลยกลับเลย
กลับกลับได้กลับเลยนะ
กลับเลย ตอนนี้ผมผมอีก
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจไม่เอาแล้วกัน
ผมผมผมเก็บชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวผมก็เต็มแล้วอะ
ไปไป ไปทางไหนวะลงล่าง
ข้างล่าง
ล่างล่าง
ทำไรอะแทน เรือของเหรอ
จัดของจัดของ
พึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอาหรือเปล่า ตอนนี้น่าจะรอดแล้วล่ะ
แบกของได้นะไม่มีของเลย
หนัก ตอนนี้หนักมากเลยนะตัว
ถ้าตัวหนักอะแต่ไปแบกข้างนอกแบกข้างนอก ของอันเล็กมาสักอันก็ได้ ส่งแบ่งมาอันนึง
อะไร
ของเล็กอันนึงเออมันจะได้ไม่หนัก
วิ่งซ้ายรอดนะ
มันไกลไปปะ
เมื่อกี้ลองได้วิ่งแล้วอะ
พึ่งอะ
ไอเนี่ยไม่น่าได้แล้วพี่ ต่อค่อยว่ากัน
เออตรงต้นไม้นั้นอ่ะ
อันนี้ต้นไม้นี่ยังน่าลุ้นกว่าก็จะเอานะ
แต่เราก็รวยแล้วนะ
ตายจริงๆเราก็รอดแล้วแต่เรามาเอาอีกก็ได้พี่ถ้าตายสักคนหนึ่งก็คุ้มอยู่นะ
มันล่อมันล่อยังไงวะแทน
ก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็
แต่พี่ไม่ได้ยินเสียงแทนเลยเว้ย เสียงแทนแม่งแบบวิญญาณแม่งมันดูด
เอาอีกแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเรารีห้องกันได้พี่
ไม่โดนดูดเสียงไปอยู่
ขายของเสร็จเดี๋ยวรีห้อง
เสียงแทนแม่งแบบไปติดอยู่กับ ตัวติดอยู่กับยานอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแทนหรือว่าหรือว่าแทนมันถอด
ใครได้ยินไหม
ไททันไททัน
แฟตแฟตระเบิดแฟตระเบิดแฟต
อย่าอย่าอย่าทำให้มันสนใจอย่าให้มันเห็น อย่าเดินไปใกล้มันนะ
พี่ภูเตรียมระเบิดแฟตพี่
โอ้ไททันมาก็ต้องกลับแล้ว
เออ
มันอยู่ไหนอะ
เตรียมระเบิดแฟตเลย
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
เอามานี่ก็ได้อะส่งมาส่งมาระเบิดแฟตอะพี่
มันอยู่ไกล
อยู่ไกลขึ้นเรือยานกลับเลย
ขึ้นยานกลับได้เลย อย่าไปอย่าไปกระตกกระตาก
ยังไม่เห็นตัวมันอ่ะมันไกลอ่ะน่าจะไกลอ่ะ ไม่เอาแล้วใช่ไหมพึ่งอ่ะ
ไม่เอาแล้วมีไททันอยู่ตรงนั้นนะ เอานะไปนะ
เอาเอาเลยพี่ไปเลย
พี่สูงหายเอาอยู่เว้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่หายอยู่นี่แหละ นี่ไงไททันเสียงเดิน
อ๋อนะ
โอมอนจะมาตอนห้าโมงเหรอ
เห็นมัน ประมาณนะสี่โมงห้าโมง ประมาณห้าโมง